ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ฤดูกาลเป็นสิ่งที่บอกเราว่า มีสิ่งดีๆงามๆเกิดขึ้น โดยเฉพาะฤดูฝน เข้าพรรษา3 เดือน แล้วก็หลังจากนั้นออกพรรษา1 เดือน ใน1 เดือนนี้เป็น ฤดูกาลทอดกฐิน นับว่าเป็นพิธีบุญของชาวพุทธที่ยิ่งใหญ่มาก ทั่วประเทศ เราได้ทำภารกิจนี้ร่วมกัน ตลอดระยะเวลา1 เดือน แต่วัดหนึ่ง ทำได้เพียงครั้งเดียว นั้นใครอยู่ที่ไหนอามาขอเชิญชวนว่าในช่วงฤดูนี้ขอให้ไปเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญ วัดปัญญาธาราม ก็เป็นวัดหนึ่งใน พุทธศาสนา ได้จัด ทอดกฐิน กันในวันที่ 19 ตุลาคม วัดปัญญาเรียกว่าทอดกฐินกินกล้วย การทอดกฐินนั้น ส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของพระวินัย การได้นำผ้าไปถวายพระ วัดปัญญานี่ถือว่าพระกี่รูป เราต้องถวายหมด ใครอยากจะถวายผ้ากฐินแก่พระ มา ประสานงานกับทางวัดได้ ประการที่สองเนี่ยเขาเรียกบริวารกฐิน บริวารกฐินนี่ พุทธบริษัทที่วัดปัญญาธารามตกลงกันว่า ขอเป็นการร่วม เป็นพุทธบูชาแก่พระพุทธเจ้า คือสร้างสังเวชนียสถาน ที่ประสูติตรัสรู้ปฐมเทศนาและปรินิพพาน ท่านทั้งหลาย เราไปอินเดียนั้นเป็นความชอบธรรม แต่เราได้เอาสิ่งดีๆจากอินเดียมาเช่นพระพุทธรูปเราก็จะเอามาจากอินเดีย เรา เอาพระไตรปิฎกมาจากอินเดีย แล้วทำไมเราไม่อัญเชิญ สังเวชนียสถานจากประเทศอินเดียมาไว้ในบ้านของเรา ปีหนึ่งคนไปประเทศอินเดียตอนนี้ประมาณเรา 2-3 แสนคน คนหนึ่งประมาณ 50,000 ลอง 300,000 คูณ 50,000 ว่าเท่าไหร่ แต่ถ้าเราได้นำสิ่งนั้นมาไว้ในวัดปัญญา เดินทางจากกรุงเทพมาถึงนี้ฉันว่าไม่ถึง500 บาท500 บาทถึง สังเวชนียสถาน ขอให้สังเวชนียสถานนั้นเป็นที่ร้าวกุศลธรรม ที่นำชีวิตของพวกเราไปสู่การเรียนรู้ชีวิตของพระเจ้ามาขอเชิญชวนร่วมบุญร่วมกุศล ร่วมในพิธีการทอดกฐินสร้างสังเวชนียสถานเจริญพร